สบายดีพี่น้อง กำลังมาหลาย พี่น้องกำลังหลั่งมาหลาย
โคราชลูกชิ้นสดสะอาดผลิตจากโรงงานที่ได้มาตรฐานต้องดรีมลูกชิ้นยืนกินบุรีรัมย์
หลั่งมาหลายแล้วพี่น้อง
อาจารย์ก็ยังอยู่นะครับตอนนี้ ไม่มีเงินสดสแกนได้นะ ตอนนี้นะครับห้าแถมหนึ่งมาแล้วนะครับโปรโมชั่นของเรานะครับ ขอบคุณท่านสารวัตรกำนันนะครับ ห้าแถมหนึ่งครับมีโปรโมชั่นมาแล้วนะครับห้าแถมหนึ่งนะครับ ไปไหนคือโปรโมชั่นนี่ เอาเลย เจ้าแม่เจ้าไปหาคนอื่นก่อน เออของคนนี้
ห้าแถมหนึ่งนะคะห้าแถมหนึ่งเรายังมีโปร
อ่ามาครับตอนนี้
นะคะสแกนได้โอ้โหซื้อพี่น้องเอ้
เออ
ยเดี๋ยวหมอน้ำเองพวกชนะ
เออ
ยินเสียงอะไรเลย
เออ
เอาห้าแถมหนึ่งค่ะมาเลยห้าแถมหนึ่งเรามีโปร นะคะวันนี้
ครับตอนนี้มีโปรโมชั่นห้าแถมหนึ่งนะครับ ขอบคุณท่านสารวัตรและท่านปภสุพวงมานะครับ สารวัตรกำนันลงยอนะครับห้าใบนะครับท่านปภอยู่ สิบใบนะครับ ท่านใดซื้อครบห้าใบนะครับ
นะคะสแกน
แถมไปหนึ่งใบนะครับ
นะคะสแกนได้เลยค่ะว่ามีเงินสดแต่มาสแกนก็ได้ค่ะเชิญเลยนะคะ
ครับอย่าอ้างว่าไม่มีเงินสดนะครับ
สแกนได้สแกนได้นะคะ
ว่าอีกนะว่าไป ห้าใบแถมฟรีหนึ่งใบนะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะครับ มาแล้วมาแล้วผู้ใหญ่ใจดีผู้ช่วยใจดี กำนันใจดี พี่น้องกันใจดีด้วยกันมาช่วยกันต่อยรางวัลกาชาดใจดี ดี
ห้าแถมหนึ่งนะคะห้าแถมหนึ่งเรามีโปร นะคะเชิญได้เลยห้าแถมหนึ่งนะคะ
เออ เดี๋ยวใครเลย
เอาข้าวซื้อข่อยได้พี่น้อง หมอลำเรียนนี่ว้ายบ่ได้ยินฟ้าไฟได้เลยเนี่ย
เออ ไม่ห่วงเรือเลยผมนะ
ว้าย หมอลำเรียนนี่พ่ออยากแก้ผ้าลงเกี้ยพุ่น
เออโอ้ตาย ครับของรางวัลมีทุกใบนะครับไข่ของเรานะครับ เพราะว่าไข่หลายใบเรียกว่าไข่ของเอานะครับ ถ้าไม่หลายใบก็ไข่ของมัน ออกนี้เลยเนี่ย
อะไรออกคะเสียงระฆังดังอะไรออกคะ
นี่ยังไง มาม่าซองใหญ่
เอาห้าแถมหนึ่งนะคะห้าแถมหนึ่งเชิญเลย
อ้าว คุณพี่ ไม่ได้ไม่เกียรติการครับกัน แกจะถ่ายแกจะถ่ายคลิปขับรถไปจากกัน
เอาห้าแถมหนึ่ง
เอาเชิญนะครับ อ่าเตาแก๊สก็ยี่สิบบาทนะตู้เย็นก็ยี่สิบบาทนะครับ ก็อันละยี่สิบบาทนะครับ
เอามาเรียกพี่น้องเด้อหมอลำเขายังยุ่งเสียงไปอยู่หมอลำเขาดี
ไม่ต้องบาทนะครับ ไปแล้วเตารีดนะครับตอนนี้นะครับเตารีด
ลูกสูบอะนะ เรียนเชิญครับแจกไปเลยกับบ้านหนึ่งถึงเก้าได้ไหนก็ได้ดอกละตัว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 ละดอกเลย ไอ้ บอลลูกสูบ เออดอกเดียวรีบไปนะ เอาลองดูเราลองบ้างดูเลย เป็นไงก็ได้ไม่ปักอ่ะ เอาลองดูลองดู โหปักไม่ได้เราต้องไม่ปักแบบนี้เอออย่างเงี้ยได้ตัวใหญ่เอาไหมลองหน่อยไหมดอกเดียวสี่สิบบาทครับร้อยหนึ่งให้สามดอกเลยด้วยกันได้
หน้างานหน้างานพี่น้อง ป้าดพี่น้องคนรอต่อคิวซื้อบัตรหลายแฮงคนรอต่อคิวซื้อบัตร รอต่อคิวซื้อบัตรเยอะมากพี่น้อง